ตามไป เฮียบสองมาช่วยเคลียร์นะเว้ยโอ้โหเฮียแข็งสี่ตัวสัตว์
พี่จะเคลียร์ ถ้าลิเลียมเดินมาโป๊ะผมใส่คนนะ
เออกูวับเคลียร์มามันโป๊กคนมาเคลียร์
ไอ้นี่มันจะเคาะเข้าป้อมเนี่ย ตัดคิวลิเลียได้ละ
มันโป๊กพี่ไปแล้ว เฮ้ยกดเรื่องนี้
แม่มันจะตายแล้ว
โอ้โอ้ yes
เมดอยู่กลางเมดอยู่กลาง พี่ดูลัมเบอร์ให้อยู่เนาะข้างล่างกด
จบล่างจบล่างจบล่าง
เลย
ก็ไม่ได้ไปกลาง
เวลครึ่งเก็บเลือดหลังป้อมแล้ว
อืม มันจบล่างมันจบล่าง
โอเค
ดูลัมเบอร์ให้อยู่
เอ้าใครดึงบัฟอ่ะสงสัย ผมเอามันเจ็บได้
เฮ้ยสัตว์แม่งผลักกูก่อน
เอ้ยมันจบบนนะพี่ ไม่ได้จบล่าง
จบบนนะจบบนนะ
มันน่าจะเดินไปดึงบัฟอ่ะ จบบนจบบน
โอ้
เวลครึ่ง
มันโดดมันโดดมันโดดกดโดดล่างได้ต่อ ล่างมันแค่คนเดียวนะเว้ย
ล่างสองล่างสองลงอยู่แล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ย ดูเรื่องไบโอดิ
เวลต้องดีเวลต้องดี
เดี๋ยวไป คุม ให้ผม
พี่ดูอยู่
โอ้กินไปโน่น
ไวโอโลจัดอะ
มันจบบนครับ
มันเก็บเลือดหลังไปแล้วด้วย
ไม่เคลียร์บนไวนะกลางรอนะ
โอเคโอเค
ลัมเบอร์ 60
เอาความเดือดป่ะพี่
ล่างสองล่างสองล่างสอง
เนี่ยดูเดินดูให้อยู่เนี่ย
มันมีจับนะระวังโดน
เอาของก็ได้นะเราเริ่มบูนี่
อืม
เฮ้ย
ไอโอเมนอยู่พุ่มหน้าเนี่ย
โอเมนอยู่ขวาทิมขวาปะตัวเดียวเองอะ
มาอยู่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 
ลัมเบอร์ครึ่งหลอด
มันมีฟิกครับ
รับอยู่พี่เฟรม
ลิเลียปล่อยบอลใครพี่วะ
ไปละ
มีของ
พี่รับล่างสองคน
โอเมนไปล่างด้วยเมื่อกี้
แพนด้าอยู่ล่างทำให้ฟ้าแล้ว
โอเค reset ไปอ่ะเราเล่นเรื่อยๆไปเรายังไม่ถึงสเกลเล่นนะเนี่ย
โอเมนขึ้นมาแล้วนะ
เอานกก่อน
เมดหายพี่ลอง
ล่างสองล่างสองเหมือนเดิม
อืมโดน
โอ้ยเฮียนี่อันติใส่นกไอ้เฮียพี่ว่าเมจมันหนักนี่
แพนด้าน่าจะเข้ามาฟาร์มกลางเมดมันอยู่นี่
โอเค โอเคโอเคพี่ดูขวาฮะสอดสอดได้ละ
เฮ้ย เฮียภู
เอ้ยป่ามันเพิ่งตีตัวเล็กมานะหมีอยู่บน
โอเค
ภูดูรองเท้าดิ
ฮะ
ออกผิด
เอาแล้ว
เฮ้ย
ลัมเบอร์60
เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกัน
โอ้ไม่ออก
บนรอนะพี่ปลามันทามิ่งบนละ
ไอ้ลมไปกลางนะ
อืม
เอ้ยเมดอยู่บน
เมด มันหายนะบนระวังด้วย
ลมสไลด์ละ
เมดอยู่บนเว้ย
เดี๋ยวเว็บนี้ผมไปเติมมา
ผมไปถึง
ลมมันเลือด70เปอร์อะ ลมเดินกลางไม่ได้นะเว้ย ลมมันอะเนี่ยเดินเข้าลึกจัดเลยอะ ซ้ายแค่สองนะเว้ย
เฮ้ยแพนด้าเอียงบน
โอเค
มาดิมาดิข้างล่างข้างล่างน้อย
เล่นขวาพี่เล่นขวา รออยู่รออยู่
ไวโอเลือกครึ่งหลอดไวโอครึ่งหลอด
เอาไว้โอ้ย ไวโอฟิก
ปิ๊ก
โอเค
พอพอพอ
ลัมเบอร์ฟิกละ
ลัมเบอร์ฟิก
ยกเลยยกเลยยกเลย
ห้าสามห้า
เอามาเอามาเอามา
ตายว่ะโอเมนฟิกจับอ่ะ
หมดมา
โอเคโอเค
ลัมเบอร์ฟิกนะ
บนสามล่างสองไวโอฟิก
4535
บูจะขึ้นบูจะขึ้น
เราเล่นดูนะ อ๋อ
ล่างเคลียร์ไว้ได้
บูอะโดนว่าวะ
หมีเจ็บนะ
มีอยู่
โอเค มันเริ่มแรงอ่ะ
ไม่มันจะกลับไปฟาร์มบัวหมีอ่ะ
ผมรีนะมานาหมด
เมดมันฟิกนะ
เอ้ยเมทฟิกเมทฟิก6 นาที
ตอนที
หกนาทีหกนาที
เมทฟิก6 นาที
ผมรีมานาหมดมานาหมด
ทามิงบูทามิงบู
เมดมันเจ็บครึ่งหลอดอะ
ลองแพนด้าพี่
โอเมนลงมาล่างด้วย
โอเมนไล่นะโอเมนไล่นะระวังนะแอลขวา
โอเมนไม่มีฟิกนะโอเมนไม่มีฟิกนะ
พลิกมาตอนไหนโอเมนมา พี่เปิดให้เอ้ยเอ้ยมาดูดิ
ลัมเบอร์ยกว่ะ
เอ้ยอย่างงี้ได้อย่างงี้โอเมนมันเจ็บฟรีนะไหม
เดินไล่ไบโอไม่ให้เคลียร์ให้
ข้างล่าง4 นาทีนะ
ไบโอครึ่งหลอด
ตอดตอด
หมีฟาร์มแดงนะ
ตอดมาเข้าไปก่อนโอเค
ไอโอเจ็บมาก
ป้าปากกลางด้วยป้า
มีรถถังอยู่
ได้นะ
ลัมเบอร์พวกนี้มันเพิ่งยกไปตรงกลาง
พี่มีล้างอยู่นะพี่มีล้างอยู่นะ
ระเบิดฟิก เคลียร์ไม่เข้าอ่ะตีไม่ได้ ระเบิดจะตาย
ผมไม่ได้ว่ะเคลียร์ล่างว่ะ
ก็ตีหมดเลย
ต้องรีว่ะ
โอเค
ได้ได้ขึ้น
ข้างล่างเคลียร์แล้วนะ
เมดอยู่ล่างเมดอยู่ล่าง
ออบเจกต์ออบเจกต์เอาอะไรเจกอะ
เมดครึ่งหลอดรีช้า
ล่างน่าจะสามตัวพี่
ห้อง
ถ้าเอาของต้องเอียงเอียงซ้ายนะ
ล่างสามล่างสาม
เคลียร์กลางเอียงซ้ายอะถ้าเอาของอะ
เมดมันรีนะเว้ยครึ่งหลอดเมื่อกี้
โอเค รีบรีบเคลียร์กลางไว้
เปิดเฮ้ยยำแล้ว
มันแพนด้ามันเปิดมังกร
ไอ้ผู้ภูมึงเอียงซ้ายนี่
ยำหมดเลยพี่เคลียร์เลยแล้วเดี๋ยวผมกักให้
ไอ้ภูไปกักเดินเดินกักดิภูเอาโอเมนดิ
กักดีกักดีมากัก
ล่างเคลียร์ได้เมดหายนะ
โอเค ข้างล่าง safe
โอเมนมีแข่งนะ
เมดบน
เมดมันเอียงขึ้นบนอ่ะ
เอาป้อมเลยป้อมเลย เออ
ผมกดไบโอได้รอบนี้
เดี๋ยวเล่นให้
ที่บ้านไปที่บ้านไปบน
ถอย
ไม่น่าจะผม
สามตัว
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ถอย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 ได้ถอยได้ถอยได้
น่าจะได้ล่างนะเว้ยพี่เฟรม
โอเค
เมดมันไม่มา
ลัมเบอร์อยู่พี่ลัมเบอร์อยู่พี่
โอเค ผมโซโล่ให้เลย
ลัมเบอร์อยู่พี่ดูให้อยู่
ที่มันหมีรวยนะ
ระเบิดยกปิกยก ไบโอเจ็บครึ่งหลอดไม่มีเรื่องหลังป้อมเก็บไว้
ไปล่างได้ไปล่างได้
ถ้าสองผมสองเยอะ
ไปข้างล่าง carry เราฟรีแค่ไอ้แค่ carry เรา low
เอ๊ะ
ถ้าสองตีป้อม
ได้ป้อมมาแล้ว
เฮ้ยระวังมันเติม
ได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
มาลงมาลงมาลงไปเยอะนะ
มันเติมเมดมาพี่
ผมน่าจะตายไป
แพนด้ามาด้วย
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้
ไบโอเจ็บไบโอแข็งแล้ว
ต้องหล่นวะ
ตีวะ
แพนด้าหมดแล้วนะ
ไบโอเจ็บนะเว้ยรีแล้วด้วย
ตาย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ฟิกแล้วด้วย
เสี่ยวลิเลียพุ่มหน้าว่ะพี่
เฮ้ยมันขึ้นไปหาพี่ตรงกลาง
โอเมนจับมานะโอเมนจับมานะ
โอเคโอเค
822ไบโอฟิก
ได้มาได้มา
วางไม่ได้วางไม่ได้ พี่ลี
822 นะไวโอฟิกอะ
มันหมีน่าไปฟาร์มแดง
สลับเลยก็ได้นะ
เออสลับเลยผมจะเล่นกลางเว็บเนี่ยอยากเจาะกลางว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ระวังระวังโอเมนโอเมนมีจับ
เฮ้ย โอ้ย
ระวังโอเมนนะ
ไปรับอยู่ไปรับอยู่
ไม่ช่วย เออ
เจ็บหมดเจ็บหมด
ไม่ถึงว่ะไม่มีฟิก
พี่ลีเลยพี่ลี คือว่าเล่นกลางไม่ได้ว่ะมันน่าจะมากลางให้
อืมได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ระเบิดยก
แค่นี้ยกอย่างเดียวเลยวะไอ้สัตว์ ไม่เจอหน้ามันยกอย่างเดียวเลยวะ
เดี๋ยวเคลียร์ล่างไป
ผมเคลียร์บนสูงนะ
โอเค ดูลัมเบอร์ให้อยู่ตัวนะข้างบนอ่ะ
อืม ไวโอไม่สู้ผมอะ
แพนด้ามันหายอย่างเดียว
มันเหมือนมันจะอยากกรุ๊ปกลางมากเลยว่ะ
ด้านล่างได้
ไม่มีหมีอยู่นี่หมีอยู่นี่
ฝั่งนู้นนะ
บนตัวเดียวพี่
เออ
ลัมเบอร์ยังเบอร์อยู่พี่อยู่
ล่างสองตัวนะ
รอซ้อนบนได้ไหม
ได้ได้
แล้วเนี่ยไบโอตัวเดียวไบโอตัวเดียวข้างบนอะ
โดตัวเดียว เมดขึ้นมาแล้ว
มีลิเลียไปละ
ถอยได้ถอยได้
หมีเอ้ยหมีอยู่ล่างระวังโอเมนนะ
ฮะ
ผมเจ็บนะเว้ย
โอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เมจเจ็บเมจเจ็บไอ้ยกูบีบแน่เนี่ย
ผมเจ็บผมเจ็บ
โลมันจะตายแล้ว
บีบ ไว้ไปภูมีอันติกี่อันอ่ะ
บีบกลาง
มีอีกลูกมีอีกลูกมีอีกลูก
โอ้มันจับนะ
เออ มึงรอมันเดิน
เคลียร์บนได้อีกรอบ
ระวังพลิกจับนะ
แบบ
มีคองจะเกิดแล้วพี่
โอเมน
รวมกันอ่ะ
บนเคลียร์ให้แล้ว
โลมันไม่ได้หนีนะพี่ป้าเปิดคองได้ปะ
เออสวยสวยสวยไปได้ดับเจ็กได้ดับเจ็กได้ดับเจ็ก
มาได้
ล่างเคลียร์แล้ว
โลมันโลโลมันโลดับเจ็ก
ผมเก็บเรื่องหลังป้อมไม่ต้องรีได้
บนสามตัว
หมีลิเลียโอเมนมีแข่ง
ผมปล่อยดาร์กล่างนะเว้ย
เคลียร์กลางบีบ เคลียร์กลางบีบขวามาได้ป่ะ
อืม
ไม่ได้ตีก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีซูให้
โอเมนอยู่นี่
ไม่มีใครดูบอล
ระเบิดยก
พี่โอ้โห
ปรับเนี่ย
เฮ้ย ไปไกลเลยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปดูบอลให้ก็ได้
เอ้ยมันจะเล่นนั้นอ่ะ
ถอยได้ถอยได้
ล่นอ่ะ
เฮ้ยไปแล้ว
มันจะหาแทน
โอ้ยยังไม่โดน
เฮ้ยดูดูไปดู
รับรับรับอยู่รับอยู่
เฮ้ย
แพนด้าเจ็บ
เฮ้ยแครี่มันโผล่บนอ่ะ
ทันเล่นได้นะ
แพนด้าตายแพนด้าตายแพนด้าตาย
ดูโอเมนก่อนดูโอเมนก่อน
มี
ผมเฟยดูโอเมนหน่อยดูโอเมนหน่อย
โอเมนมีแข่งนะโอเมนมีแข่งนะ
โอเมนก่อน
ลิเลียมา
โอเมนแข็ง
มันแข็งโอเมนแข็งเอาโอเมนก่อน
เรียล้วงผมว่ะ
มีพี่อยู่ป่ะ
ลีเลียต่อ
ลิเลียมีแข่ง
สวย
เบโอไม่อยู่
เอ้ยไม่ได้ใช้ไอโอ
เดี๋ยวไปรับบนให้
บนเตีย ได้กลางน่าได้กลาง
กลางก็ได้ฝ่า
ผมปล่อยดาร์กล่างไปแล้วตาย
ไวโอไม่น่าดันต่อหรอกไวโอดันต่อมันตายอะ เวต่อเลย ไวโอตัวเดียว ถ้าไม่มีอะไรทำก็ อุ๊ยสัตว์ชิบหายแล้วได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ถอยมาน้องมาฟาร์มต่อ
สวย
ฟาร์มต่อแล้วเดี๋ยวไปมังกรก่อนต่อได้
อืมอืม
มันไอ้นี่พอดีอะ
เคลียร์บนไวแล้วลงมาเล่นล่างสี่ไปละ
ทำบน
เคิร์ดน่าจะหมดพอดีให้ฟ้าเคลียร์ไปนะข้างซ้ายอะ
เออ ได้ได้
จริงๆมันไม่ต้องเคลียร์แล้วแหละมันเลยไม่น้ำหรอกขีด
เฮ้ยหมีตีอยู่หมีตีอยู่มังกร
ติดเวฟกลางติดเวฟกลาง
20,000
เมดมันหายอยู่อ่ะ
ตอนนั้นผมไม่ถึง
เฮ้ยไปได้มันโผล่
เฮ้ยพี่หุบโดนในนี่ว่ะ
ไปอยู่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 
เอาตัวหลังก่อนได้นะ
ลัมเบอร์ฟิกลัมเบอร์ฟิก
โลมันฟิกแล้วเนี่ย
มันจะสวมมังกรนะเว้ยด้า เจ็บ
เฮ้ย
เคลียร์กลางไม่ได้นะ
เฮ้ยพี่งัดไวโอไวโอไวโอ
เวล
เฮ้ย
ตายตายตาย
ตายเวลตาย
หมีแข็ง
ตายตายแล้ว
สวยสวย
มีเวฟกลางมีเวฟกลาง
มีตาย
ไม่ได้
ตายตาย
มีตาย
หมีเดี๋ยว
ตาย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 
มีตาย มีกลางล่างมีกลางล่าง
เอ้ยเล่นเล่นป้อมเลยเล่นป้อมเลยเล่นป้อมเลยมันเป็นโอเมน
ดูกลางก่อนได้ปะ
เอากลาง
กับลิเลีย
เล่นกลางก็ได้เล่นกลาง
ดูกลางก่อนดูกลางก่อน
ล่างล่างก็ดันนะล่างก็ดันนะ
เออ
เอากลางก่อน
มันอยู่กลางหมดเลยมันอยู่กลางหมดเลย
ล่างมีกลางอะ
สองป้อมสองป้อม
เดี๋ยวด้านล่างมัน
กลางเล่นล่างปะเล่นล่างปะ
ได้น่าได้แหละ น่าได้แหละเนี่ย
เล่นอยู่
เรียนเตียเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้
เดี๋ยวตีป้อมให้เดี๋ยว
เออตัวพกสอง
เดียวกูนี่
ตีป้อมให้
พกสองนะ
เอาป้อมนะผมเอาป้อมนะ
เอาป้อมก่อน ออกมา
ป้อมก่อนป้อมก่อน
โอเมนตายโอเมนตายป้อมแล้วป้อมแล้วป้อมตายป้อมแตก
ป้อมก่อนป้อมก่อน พี่โลนะเว้ย
ถอยถอยถอย
โอ้ยเฮียพี่ตายปะออกมาออกมา
ตายเลยวะ
มีออบเจกต์มีออบเจกต์ของมา
ถอยได้ถอยได้ถอยได้
เมดเจ็บ
ล่นมาล่นมา
ทำมาทำมา
ไม่มีโยนให้นะ
โอ้ยโอ้ย
มันมีบัฟมังกรเลยที่แรงเกิน
โดนสโลว์ไอ้เหี้ย อ๋อไม่ทัน
ไม่ได้รับว่ะ
ต้องหยิบเคลียร์อะไรเนี่ย
แล้วปล่อยไปปล่อยไป มันไม่มีอะไรขึ้นอ่ะ object มันเพิ่งเกิดอ่ะ
มีดาน
ดาร์กจะเกิด มันติดเคิร์ดอยู่
หมีมันจะออกทอยนะเว้ย มันด่า
ออกขี้ออกขี้มา
ผมรอเคลียร์กลางนะ
ลิเลียมีแข็งอยู่นะลิเลียระวัง ว่ามันเล่น
เดี๋ยวลองเช็คเอลซ้ายให้เรื่อยๆ
พี่ว่ามันน่าจะอยู่แอลขวา
มีโยนสองลูกมีโยนสองลูก
เอลซ้ายตัวหนึ่งเมด
เบียร์
สองตัวเมด
กลางสอง
เช็คตัวหนึ่ง
กลางสามละโหกลางสามละ
ของปะ
ระวังขวาแพนด้านะ
เปิดอยู่เปิดอยู่
มันเปิดอยู่
แพนด้าเปิด
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาเลย
มาเลย
ไม่เข้าขวาได้นะ
ดูอยู่ดู
เข้าเลยเข้าขวาเลย
บูฟรี
กูอยู่
เรือขวาอยู่เก็ต
มันเดินลงมาล่างอ่ะ
ไอ้
เมด 70
พุ่ม พุ่มเนี่ยสองตัว ซ้ายดันได้เลยนะซ้ายไม่มีใครโหกลางมาแล้ว
ลัมเบอร์มา
มันปล่อยดาร์กล่างนะเฮ้ยล่างเยอะมากเยอะมากระวังระวัง
โหกลางห้าโหกลางห้า
เมดครึ่งหลอดเมดครึ่งหลอด
ลัมเบอร์ยกแล้วลัมเบอร์ยกแล้วลัมเบอร์ยกแล้ว
มันจะลงมาทำผมนะ
เดี๋ยวละ
แพนด้ายังลงล่าง
ฟ้ามารอหน่อยฟ้า รอหาไฟหน่อย
เอ้ยเราเอ้ยลัมเบอร์ตัวเดียวนะตรงนั้นนะ
อืม
เมดมันครึ่งหลอดน่าจะรีแล้ว
ได้เคลียร์ฟรีนะ
เคลียร์กลางฟรี
บอลฟรีป่ะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลยพี่ได้ดันสูง
เวลบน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 
เอ้ยผมเคลียร์
แพนด้า 70
เมดมันหายอยู่นะ
ผมเอาดาร์กเลยนะ
เมจอยู่กลางเมจอยู่กลาง
เออมันระวังมันบวกนะระวังมันบวก
ป้าจะวางโลนะ
เมด 70
นะ ได้ก่อนละ
เฮ้ยโอเมนฟิกจับโอเมนฟิกจับ
ด้า 70
14 14 30โอเมนฟิกจับว่าว
โอเค
มังกรได้นะมังกรจะขึ้น มันติด curse อยู่มันไม่กล้าตีหรอกฝั่งนั้นนะ
เอาพุ่มบูป่าบูได้ปะ
มีเจ็บเลยเนาะ
มันลอง
ลองโอเมนล็อกนะ
ระวังโอเมนนะ
โอเมนจับแล้วโอเมนจับแล้ว มันจับว่าว
แต่ถ้ามังกรขึ้นโอเมนน่าจะมีจับพอดีนะ
ไปผมพอแล้ว
จับมันวางมาไว
ต้องดูเว็บไว้นะ
เฮ้ยเราไปทำบอลเคลียร์
แต่นี่ไปกรุ๊ปบนไหม
เฮ้ยบอลได้เยอะนะ
ไอ้ลิเลียซ้ายลิเลียซ้าย
รวมเนี่ยเกินบอลต้องไปรับมัน
เอ้ยหาแทงซ้ายได้นะเว้ยมันโอเมนโผล่
ดูอยู่ดูอยู่ หาล็อกได้ป่ะเพจ เฮ้ยเนี่ยลัมเบอร์เนี่ยลัมเบอร์สไลด์แล้วอะ โดนยก
มันโยนแล้ว
จับได้ปะ
ทำเว็บบนกันนะบนตก
ทำไว้ก่อนใจเย็น
โอเค
ต้องรีบ เดี๋ยวไม่แทงขวามา ระวังนะ
ผมเคลียร์บอลไว้นะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย ดูซ้ายอยู่
เนี่ยครึ่งหลอด
จบไปคลอง 15ด้วย
แค่พุ่มแดง
พี่ดาวล็อกชิวแล้ว
ล่างตก
พุ่มไอปอนไม่รู้มีไหมนะ
ผมต้องไปรับล่าง
เปิดให้
พี่ว่ามันน่าจะเล่นสองคนวะข้างล่างอ่ะ น่าจะมีแพนด้าด้วย
เฮ้ยเอลัมเบอร์เจ็บมากนะ
ละเมอตายละเมอตาย
อ๋อ สวยสวย
สวยสวยสวย
ระวังดับนะ
เฮ้ยอย่างนี้เล่นเล่นเล่นกลางขวาก่อนเปล่า
เข้าขวาเข้าขวาที่ขวาที่ขวา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มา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 
โดนจับ
หาแพนด้าดิหาแพนด้าดิ
พี่ทิ้งแม่พี่ทิ้งแม่
ไบโอโคตรแรงอ่ะ
แพนด้าโผล่กลางแล้ว
ให้พี่
หมดหมดหมด
เอ้ยผมเล่นพุ่มมุดนี่ได้วะ
ได้ได้ เดี๋ยวบีบไป
เฮ้ยรอช่วยอยู่ไอ้หมีอ่ะ
รอดูนะรอดูนะ
ฝั่งโอเมนให้ผมหน่อยได้ป่ะพี่
ตาเจ็บ
เฮ้ย
โอเมนก่อนนะ
กลางแล้ว
ลิเลียแปลงร่าง
เอ้ยโอเมนก่อน
รอ
นะลิเลีย
ก็ได้นะเว้ย
เบิร์ดเบิร์ด
แปลงร่าง
โอเมนก่อนโอเมนก่อนมาดิ
โอเมนก่อนโอเมนก่อน
โอเมนมีล็อกคิว ค่อย
โอเมนตาย
โปสองครับโปสองครับโปสอง
ได้ได้ได้
ๆคลองเกิด
โอ้ยเหี้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
คลองเกิดคลองเกิด
จบจบ
ไม่ทัน
มีคลองมีคลอง
จบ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 แล้ว
โอ้โหตายสัตว์
ล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ไม่ทันหรอกเกมนี้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้สลับของล็อกคิว
รอดูกลางนะบ้าง
เราดูอยู่
โอ้แต่รวมมันเกิดก่อน
ไม่มีอันตีนะ
เอ้ยแต่มันไม่มีตัว
ลัมเบอร์เกิด
โอ้มีลัมเบอร์นี่หว่า
ไอ้กี้มีอันติกี่เมีย
ไม่น่าได้ถอยมันก็ได้
อ่า
หมีมันจะอ้อมนะ
มันจะเล่นนะเนี่ย
ถอยมาเราไม่มีตัวรับอ่ะ
อืมถอน
มีโยนให้ลูกหนึ่ง เคลียร์กลางก่อน
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เล่นขวาก่อนเปล่า
ได้
เอ้ยมันเข้าขวามาเยอะมากนะ
ไอ้ฟิกยก
ให้มันฟิกยก
ลัมเบอร์ยก
ลัมเบอร์ฟิกยก
รอรับอยู่รอรับอยู่
เอ้ยเราลัมเบอร์ก่อนได้ปะ
ไม่โดนโดน
16 นาทีลัมเบอร์หมดแล้วเว้ย
แพนด้าโผล่ล่าง
ลัมเบอร์ก่อนลัมเบอร์ก่อน
มาล่างมาแล้วลัมเบอร์ แพนด้ามาเติมนะดึง
ทันปะ
ตาย
สวยสวย
ได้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 
โอ้
ดูไปหน้าหน่อยดูไปหน้าหน่อย
ตันแพนด้าให้ตันด้าให้
ดูด้าหน่อยดูด้าหน่อย
ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน
เฮ้ยอยู่กับผมสามตัวเลย
ด้าตายด้าตาย
เอ้ยโอ
โอ้โห
แลก
ถอยมาถอยมา
เมนจับแล้ว
ไปแลกไป
ถอยมาถอยมาถอยมาก่อน
โอเมนจับแล้วคองได้คองได้
เว็บล่างตก
ผมดูแล้ว
รีเซ็ตไปเอาของเดียวกัน
มีโป๊กให้ลูกหนึ่งอะ
ผมทำร่างกันนะพี่
เฮ้ยไม่เอามันนะ
ไวโอโล
ไบโอครึ่งหลอด
โอเมนเจ็บ
พี่ได้เอาซ้ายพี่ได้เอาซ้าย
เคลียร์กลางเลยเดี๋ยวหามุดเอง
ยังไม่มีจับนะโอเมนหน้ามัน10-20 วิ
ลิเลียยังมีแข็ง
ไอ้ฝ้ามาที่ฝ้า
ลิเลียยังลงล่างนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโผล่กลาง
เดี๋ยวเพิ่งทิ้งแอลซ้ายให้เอาไหม
อืมไม่ถึงไม่ถึง
สี่
เปิดดาดิเปิดดา
ต้องไม่เปิดนะลัมเบอร์จะเกิดแล้ว
เปิดล้อให้เปิดล้อให้
ระวังลิเลียบ้านะ
ให้
ไมโอ
ฮีล่าเปิด
ซ้ายซ้ายบน
ระวังลิเลียบ้านะ
ผมไม่มีระเบิดอะไร
ไอ้ภูคุมแอลไว้ก่อน อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ได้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 
ได้ดังแล้วได้ดังแล้ว
โอเค
ขอบนด้วยจะเอามอร์นิ่ง
สวยสวยอย่างนี้แหละ
ขอบนสองนะผมอ่ะ
อย่าเพิ่งทิ้งแอลซ้ายนะเว้ยเพื่อนอยู่แอลซ้ายอยู่
เออ ผมมีมอร์นิ่งแล้วยิงโอเมนเข้าแล้ว
ล่างเยอะมาก
ปล่อยปล่อยบนเลยนะปล่อยบนเลย
โอเค
เลี้ยงเว็บก่อนป่ะหรือไง
หรือว่า
เราต้องทำล่างก่อนนะ
เดี๋ยวรอเกตก่อนกลางกลาง
แล้วก็ไม่เดี๋ยว
เฮ้ยบน
ล่างสองเลย
เคลียร์ช้า
ล่างสองล่างสองมันเอาแพนด้ามา
กลางกลางเคลียร์ช้ามาช่วยแทงเอา
บอปู
เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งหน้ามีใครป่ะเคมีครับ
เกตก่อน เกตเคลียร์เกต
ได้เลย
รอซ้อนอยู่
กลางเว็บหมดแล้วนะ รอผมมี
เกตมารวม
ระวังโดนหลัง
ฟิกได้ป่ะ 40 วิอ่ะ40
เลย
ได้ได้ได้
วิดึงไว้ได้ป่ะ
เดี๋ยวเกตมาคุมกลางเอาคุมกลางกับอีกกี้ก็ได้คุมกลางไปสองคนอ่ะ
อืม ได้ได้
ข้างบนทำเว็บคนหนึ่งอ่ะ
หา แพนด้าหายนะ
มันมีระดับปะ
ค่อยๆหาด้วย
เหม็นแปลงร่างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวผม
บน
เรียบร้อยเลยเสร็จ
เล่นกลางก่อนก็ได้ป่ะกลางเลยก็ได้
บอกแล้ว ค่อยๆหา
กลางน่าจะได้นะ
นี่มันโดน
จะเอาบาแลกอ่ะ
กลางน่าจะได้นะ
เคลียร์ฟรี
จะเอาบาแลก ต้องแลกบาแลกด้วย
ปล่อยน้องมันหาย
โลนเลยเว้ย
ดึงออกมาก่อน
เฮ้ยมันจะเล่นนะเนี่ย
ลองฟิก
ลัมเบอร์ระวังฟิกเยอะ
ลองฟิกยก ผมรอด
ล้างให้ล้างให้
ถอยได้ถอยได้ระวังฟิกจับนะโอเมนอ่ะ
ไวโอมันโคตรไกลอะไวโอมันโคตรไกลเลยนะ
โอเคโอเค เมดครึ่งหลอด
เอามันโผล่
แทงเอาซ้ายคืนได้อยู่
มันเคลียร์กลางได้ เคลียร์กลางก่อนป่ะพี่
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
อืมเช็คกัน
กลัวโดนไอ้นี่
เฮ้ยโอเมนก็เกิดนะ
เราดูไปโอกิ้งรอบเนี่ย
ไวโอเจ็บ
ครึ่งหลอด โอ้ผมไม่ถึงว่ะผมไม่
มันอยู่แบบซ้ายหมดเลยห้าคนอ่ะ
ซ้ายซ้ายเยอะมากใช่ใช่
อืมอืม
มีโยนให้ลูกหนึ่ง
ล่างเราสูงจะไหวอยู่
ล่างน่าจะชนะ
อย่าเพิ่งแทงมั่วนะเว้ยรอมันโผล่ นิ่งๆก่อน
ไอ้ลัมเบอร์มันจะแทง
เมดเจ็บ
เมมจะตาย
เมอันตีแล้วมีลำมีแพนด้ามีแพนด้า
ลัมเบอร์สไลด์แล้ว
ไล่ไปไล่ไป
ลัมเบอร์สไลด์
ห้องบนระวังนะ
เมดต้องรีนะ
โอเมนอ่ะ
โอเมนหายตัวเดียว
ไม่เป็นไร
พยายามโผล่แล้วโผล่ห้าครบแล้ว
เดี๋ยวก่อน
โอเมนผม
บนไม่น่าจะมีใครแล้ว
โอเคทำ
บนฟรี
แพนด้าหายอยู่
มันได้อยู่ล่างกับโอเมน
ผมช่วยพอเลนคุมขวาแล้วกัน รอบนี้ไม่ได้แทงขวามานะเว้ย
ต้องรับเวทนะ
พี่รีเลือดนะ
ทำ
อืมอืม ผมมีฟิกอยู่
อุ้ย
ลัมเบอร์ยก
ผมรับเวทล่างนะ
ยกละ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่เรียมันโป๊ะไม่ค่อยแม่นอะ
เฮ้ยกลางระวังนะ
เมดเจ็บ
พี่เลียครึ่งหลอดแล้ว
โอเมนหายนะ
เรา
ดูขวาทำเว็บขวาก่อนก็ได้นะ
ได้นะ
ไม่ต้องรีบมัน
มันจะไปทำบน
นาทีนึงหนุน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเว็บฟ้าปล่อยมันดันมาตรงนี้เลยถ้ามันจะดันอ่ะเอาไปเคลียร์ ทำเว็บขวาไปก่อน
ทำล่างลึกเลยนะ
ยังไม่
พี่เฟรมฟิกแล้วฝั่งไวโอให้มันฟิกเสียฟิกฟรีได้ปะ
ได้
แล้วเดี๋ยวให้พอเลนเข้าไปนัวนัวหลัง
หาก่อน หาก่อนน้อง
เออในไฟอ่ะในไฟ
มันอยู่ซ้ายหมดเลย
เดินได้ทันนะ
เนี่ยรอมันกิ้งกลางอีกรอบ
อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
ล่างเราลึกมาก ได้หรอเกิดแล้ว
ผมจะได้ก่อเกิดละ 200
ลัมเบอร์อยู่มันยึดตัวเดียวอะ
ลองดูลองดู
ไล่ได้นะ
ต้องดูพุ่มเช็คพุ่มอะ
มันถอยแล้วมันถอย
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
แพนด้าเอ้ยมันโผล่
รอฟิกจับนะ
เฮ้ยฟิก
ห้าแล้ว
เฮ้ยฟิกจับโอเมนฟิกจับ
จับแล้วฟิกจับแล้วฟิกจับแล้วฟิกจับแล้ว
โอเมนฟิก
แก้เว็บบน
ไบโอ
จับเหรอ
ก่อนว่าแก้เว็บบนก่อนว่าหรือว่าไง
เว็บบนเดี๋ยวค่อย
ขอกลางเวฟขอกลางเวฟ
เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้พี่บน
เออ
อย่าเพิ่งเล่นนะ
อุ้ย
นัมเบอร์อยู่พุ่มเนี่ยพุ่มจุด
ล่างชนนะ
เมด70
เฮ้ยตรงกลางรอดูหน่อย
เราดูอยู่
อืม
เราดูอยู่
Mewi เอ้ย
มันได้คุมซ้ายลัมเบอร์ยก
เอ้ยเอา เล่นได้ป่ะโอเมนไม่มี
ลัมเบอร์เจ็บ
เอาลัมเบอร์ก่อนได้ป่ะเอาลัมเบอร์ก่อนได้ป่ะ
ฟิกกลับอ่ะ
เอาค่อย
พี่หุบโอเมนหาเลย
โอเมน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 
โอเมนโอเมนโอเมน
พี่หุบโอเมน
โอเมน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 
โอเมนโอเมน
ๆดึงโซนลิเลียมาหน่อย
เฮ้ยเพนด้าเพนด้า
โอเมนล็อกชิลดูเมนหน่อย
ค่อยๆเล่น
เมนตาย
ไวโอฟรีนะ
สับของอยู่สับของอยู่สับของอยู่
เอ้ยตายเอ้ย
ดูแพนด้าด้วยด้านหลัง
กลับมาเอาแพนด้าก่อนกลับมาเอาแพนด้าก่อน
เอ้ยลัมเบอร์ตาย
ผมดูอยู่พี่ไอฟอเรน
สวย
เอ้ยผมค้ำหลังให้สองตัวเลย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
ตายตาย
โอ้ไบโอเกิดไบโอเกิดไบโอเกิด
ไอไบโอเกิดไบโอเกิดไบโอเกิด
เฮียมหาเทพ
ตายตายโอเมนตาย
เกียว
เอ้ยทีเดียว
เฮ้ยไอ้เชี่ย
โอเมนตายโอเมนตายโอเมนตาย
เดี๋ยวเนี่ย
มีแทงป้อมอยู่มีแทงป้อมอยู่
ทำเว็บมาแล้วทำเว็บมาแล้ว
แพนด้าตาย
จบ
โอ้ย
เกิดเกิด
เกิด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 
เกิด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 
เกียวแข็ง
อุ้ย
เกิดเกิดพี่เกิดเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยไม่มีเคียวอ่ะ
เฮีย
ได้
ไวโอแรงนะไวโอโคตรแรง
กูมีสอง
จบได้เปล่า
ที่บ้านนะ
ผมมีเกิดผมมีเกิดเคียว
เวลไม่มีรองเท้านะตีบ้านตีบ้าน
สวย
สวย
จบจบจบ
สวย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปเลย
สวย
เยี่ยมกี้ผม
สกอร์ 0-0จบว่ะ
เมื่อกี้ผมความสามยังนาน
เออดีแล้วไอ้เหี้ย
เรือลำโหดเกิน
เลือดเด้งรัวๆฟอร์เรน
รำทะลุโลกไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวตัดเลือดเว้ยเออไว้ไอ้นี่มันตายก่อนนะเลือ
มันทำไมมันดูตึงๆวะ